สวัสดีครับ คุณอยู่กับบิวและนี่คือ pattaya paradise จากใน อี พี ที่แล้วครับที่บิวบอกกันกับทุกท่านเอาไว้นะครับว่าจะพาทุกท่านมาชมโครงการที่เป็นระดับ Super Luxury ของหาดวงศ์อมาตย์วันนี้ครับเราอยู่กันที่นี่แล้วกับโครงการ Arom wongamat ครับ ตัวโครงการนี้นะครับบิวสามารถบอกกับคุณผู้ชมทุกท่านได้เลยว่าเป็นโครงการที่พิเศษมากๆ เพราะว่าโครงการนี้นะครับตั้งอยู่บนพื้นที่ดินแปลงสุดท้ายของชายหาดวงศ์อมาตย์ซึ่งพื้นที่ดินแปลงนี้เนี่ยเนื้อที่นะครับอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ด ไร่นะครับประมาณนั้นนะบิวจำตัวเลขเต็มๆไม่ได้นะครับถ้าเราจะว่ากันในเรื่องของตัวราคาที่ดินของพื้นที่หาดวงศ์อมาตย์เนี่ยทุกท่านจะรู้กันอยู่แล้วว่าราคาที่ดินของพื้นที่ตรงนี้จะค่อนข้างสูงมาก ซึ่งบิวบอกเลยนะครับว่าพื้นที่ดินแปลงนี้แปลงสุดท้ายเนี่ยนะครับอย่างน้อยต้องมีเลยนะประมาณ หนึ่งพันสามร้อย หรือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทได้นะครับ เดี๋ยวบิวจะพาทุกท่านเข้าไปชมในส่วนตัวห้องตัวอย่างของโครงการกันครับ ตามมาเลยครับ โครงการอารมณ์วงศ์อมาตย์จะเป็นโครงการที่อยู่ติดหาดวงศ์อมาตย์เลยนะครับ จะเป็นตึกสูงด้วยกันทั้งหมด ห้าสิบห้า ชั้น แบ่งโซนที่พักออกเป็น สาม ส่วนด้วยกัน ได้แก่ Serenity Reflection และ Horizon นะครับ อย่าง สอง โซนแรกเนี่ยจะมีห้องอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ชั้น แล้วก็โซนสุดท้าย Horizon เนี่ยจะมีห้องอยู่ที่ประมาณ สิบ ชั้น โดยทั้งตึกเนี่ยจะมีห้องชุดทั้งหมดประมาณ สามร้อยสิบเจ็ด ห้อง แล้วในส่วนของส่วนกลางของทางโครงการนี้เนี่ยจะเป็นส่วนกลางชั้นลอยฟ้าก็คือชั้นที่ ห้าสิบสี่ กับ ห้าสิบห้า ทั้งหมดเลย แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวคลับเฮาส์ด้านหน้า ตัวโครงการอารมณ์วงศ์อมาตย์นะครับเขาจะมีห้องชุดด้วยกันทั้งหมด สาม ประเภทนะครับ ได้แก่ หนึ่ง ห้องนอน สอง ห้องนอน และเพนท์เฮาส์นะครับ แต่ว่าตัวเพนท์เฮาส์ของทางโครงการนี้เนี่ยเขาได้มีการสร้างเอาไว้เพียงแค่ประมาณ สี่ ห้อง ซึ่ง สี่ ห้องที่ว่านี้เขาได้มีการขายจนหมดตั้งแต่ช่วงแรกเริ่มในการขายโครงการนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจะเหลือเพียงแค่ประมาณ สอง ประเภทก็คือ หนึ่ง ห้องนอนและ สอง ห้องนอน แต่ หนึ่ง ห้องนอนและ สอง ห้องนอนที่ว่านี้เนี่ยมันจะมีทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่นะครับ ถ้าเกิดว่ามีการวัดขนาดกันจริงๆเนี่ยบอกเลยว่าที่โครงการนี้มีห้องชุดมากกว่า สิบ ขนาดด้วยกัน ยังไงเดี๋ยวเรามาชมห้องชุดกันครับ ตามมาเลยครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันในห้องชุด หนึ่ง ห้องนอนขนาดประมาณ ห้าสิบ ตารางเมตรครับ ซึ่งทางโครงการนี้เนี่ยเขาได้มีการดีไซน์โดยเน้นความหรูหราและเป็นส่วนตัว ออกแบบกระจกเป็นแบบ full frame ทำให้สามารถที่จะมองเห็นวิวทะเลได้อย่างเต็มที่ไม่ว่าจะอยู่ในโซนไหนของห้องก็ตาม อาบน้ำอยู่ก็มองเห็นทะเล และยิ่งไปกว่านั้นครับ ด้วยความที่ว่าโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่ติดหาดใช่ไหมครับ ห้องเพียงแค่ประมาณชั้น สาม ชั้น สี่เนี่ยก็สามารถที่จะ take วิวทะเลได้อย่างเต็มที่แล้วครับ ตัวระเบียงของห้องนี้นะครับบิวต้องบอกก่อนเลยว่าแต่ละโซนแต่ละชั้นเนี่ยเขาได้มีการดีไซน์ระเบียงออกมาที่ แตกต่างกันดีกว่านะครับ ซึ่งโอเคกระจกเนี่ยมันเป็นในเรื่องของบานสไลด์ประมาณ สาม ตอนอยู่แล้ว แต่สิ่งที่มันแตกต่างกันครับก็จะเป็นในส่วนของตัวขนาดของระเบียงและในเรื่องของการดีไซน์ อย่างในโซนแรกเนี่ยอาจจะเป็นแค่ระเบียงเปล่าๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นโซนชั้นสูงเลยเนี่ยห้องหนึ่งห้องนอนเขาจะมีเป็นเหมือนกับสระเป็นจากุซซี่ที่เป็น private จากุซซี่ของในห้องนั้นเลย ความพิเศษของห้องชุดประเภท สอง ห้องนอนของโครงการอารมณ์วงศ์อมาตย์นะครับก็คือเขาจะมีประตูด้วยกันเนี่ยสองชั้นนะครับซึ่งชั้นแรกเนี่ยจะเป็นชั้นที่เข้ามายังโถงลิฟต์ซึ่งเป็นโถงลิฟต์ส่วนตัวของห้องประเภท สอง ห้องนอนเท่านั้น ซึ่งห้อง สอง ห้องนอนของทางโครงการอารมณ์วงศ์อมาตย์นี้นะครับเขาจะมีเพียงแค่ชั้นละ สอง ห้องเท่านั้นก็คืออยู่ซ้ายและอยู่ขวาเลยนะครับถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของประตูที่สองซึ่งประตูที่สองเนี่ยก็คือจะเข้ามายังห้องนอนของตัวเองแล้ว ตัวห้องของโครงการอารมณ์วงศ์อมาตย์นะครับเขาได้มีการดีไซน์ที่แปลกตาหรูหราและทันสมัยมากนะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันในห้อง Master Bedroom นะครับ จะสังเกตได้ว่าตรงจุดที่บิวยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นในส่วนของตัวอ่างล้างหน้า ซึ่งเขาได้มีการดีไซน์ออกมาเป็น สอง อ่างนะครับ ดีไซน์ออกมาเป็นอ่างแบบ his and her นะครับ เห็นไหม ใช้กรอบเจสซี่อีกแล้ว โอ้ย tie-in เก่ง โครงการเหรอไม่ใช่นี่แหละบิวเอง เขาเป็นของดีเจสซี่อะด้านหลังของอ่างล้างหน้านะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวห้องน้ำทั้งหมด ซึ่งเขาได้มีการแบ่งแยกห้องไว้อย่างชัดเจนนะครับ ซ้ายมือก็จะเป็นในส่วนของชักโครกนะครับ ซึ่งมีการติดตั้งผนังซึ่งเป็นกระจกเอาไว้ให้นะครับ ก็เป็นในส่วนของ Safety Shower เหมือนกันนะครับ และอีกห้องหนึ่งตรงด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวห้องอาบน้ำซึ่งเขาได้มีการติดตั้งระบบอาบน้ำแบบ สอง ระบบนะครับ ระบบแรกก็จะเป็นในส่วนของฝักบัวนะครับ เป็น shower ทั่วไป มี rain shower แล้วก็ด้านซ้ายมือตรงนี้จะเป็นในส่วนของ bathtub ด้วย เดี๋ยวตอนนี้เรามาดูด้านในห้องกันก่อนดีกว่า ตามมาเลยครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัวห้องนอนนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัวเตียงขนาดใหญ่นะครับ ทิศทางของหัวเตียงเนี่ยจะหันไปทางทิศตะวันออกทั้งหมดนะครับ สามารถนอนมองวิวทะเลจากกระจก full frame ตรงนี้ได้ด้วย อีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดที่น่าสนใจของโครงการอารมณ์วงศ์อมาตย์โดยเฉพาะห้องสองห้องนอนห้องนี้นะครับ นั่นก็คือความสูงของฝ้าจรดเพดาน พื้นจรดฝ้าเพดานใช่ปะมันจะอยู่ที่ประมาณ สาม เมตรกว่าๆซึ่งถือว่าสูงมากและโปร่งมากทำให้ห้องเนี่ยรู้สึกว่าแบบมันสามารถเปิดรับวิวได้อย่างเต็มที่ มันรู้สึกว่าอยู่แล้วแบบมันไม่อึดอัด มันดูเป็น homey มันดูเหมาะกับการซื้อไว้เป็นบ้านพักตากอากาศ ซื้อเอาไว้เป็นที่พักอาศัย คือทุกอย่างอ่ะมันเหมาะ มันจบ มันครบที่โครงการอารมณ์วงศ์อมาตย์จริงๆ คือตัวโครงการอารมณ์วงศ์อมาตย์นี้ครับเขาเป็นโครงการที่เน้นในเรื่องของความเป็นส่วนตัวภายใต้คอนเซปต์ private island นะครับ จะทำให้ผู้ที่เข้าพักอาศัยหรือผู้ที่มาซื้อที่นี่มาอยู่ที่นี่เนี่ยได้ feeling เหมือนกับเป็นการ retreat เป็นการหลีกหนีความวุ่นวายมาติดเกาะที่มีความเป็นส่วนตัว แต่เป็นเกาะที่มีความหรูหรา เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีการเน้นในส่วนของการบริการแบบ แปดสิบห้า ดาว เยอะเนาะ เยอะเกิน เยอะเกิน จริงๆ มันจะเป็นการเน้นแบบการบริการแบบ แปด ดาว เจ็ด ดาวนะครับ ซึ่งในการบริการตรงนี้เนี่ยเขาก็จะเน้นอย่างเช่นนะครับ มีในส่วนของบริการ butler นะครับ มี valet parking มี concierge มีในส่วนของตัวห้องเสริมสวย มีในส่วนของตัว co-kitchen นะครับ มี co-working space มี sky lounge มีฟิตเนสออนเซ็นซาวน่าคือทุกอย่างมีครบจบที่เดียวหมดเลย ในการจอดรถของที่นี่ที่จอดรถเนี่ยจอดได้ประมาณ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ และเขามีบริการจอดรถอย่างที่บิวได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้ และในระหว่างการรอเอารถมาหรือว่าอะไรพวกนี้เขาจะมีเล้าให้นั่งรอในการแบบรอรับรถประมาณ สามถึงห้า นาทีด้วย คือบอกเลยว่าที่นี่คือแบบบริการประดุจแบบเป็นเจ้าหญิง <laughs> เวอร์เนาะเวอร์มาก เป็นยังไงบ้างครับกับโครงการอารมณ์วงศ์อมาตย์โครงการระดับ Super Luxury ของพื้นที่พัทยาโครงการที่ดีที่สุดใหม่ที่สุดและน่าจับจ้องน่ามองน่าค้นหาน่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันคือแบบยกระดับความรู้สึกของเรานะบิวเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีความสนใจหรือว่าหาข้อมูลอะไรกันมาแล้ว บอกเลยว่ามาที่นี่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนกับโครงการอารมณ์วงศ์อมาตย์นะครับวันนี้บิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ Let's discover your own paradise สวัสดีครับ